ปี 2020 นี่คือเกมสนุกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เราตั้งตารอคอยกันมาหลายเกมด้วยกันนะ ทั้งรีเมค มีเกมใหม่ แล้วก็มีเกมที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อน แล้วก็เป็นเกม IP ใหม่ก็สนุกเหมือนกันนะครับ ก็แป๊บๆเดียวนี่ก็มาถึงช่วงสิ้นปีเดือนธันวาคมแล้วนะฮะ ก็เป็นอีกช่วงเวลานะครับที่ผมจะมารวบรวมเกมที่ผมชอบนะครับที่เล่นไปในปี 2020 นะครับ ผมจะมาขอเริ่มเกมที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเกมอย่าง Final Fantasy ภาคที่ 7 Remake นะครับ คือถ้าพูดถึง Final Fantasy ภาค 7 Remake เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบตั้งแต่ตอนที่เล่นในสมัย PlayStation 1 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ย แล้วก็ในปีนี้มีการอัปเกรดภาพกราฟิกใหม่ที่แบบโอ้โห เป็นเหมือนกับ CG ที่เราเคยดูในภาพยนตร์สมัยก่อนเลยนะครับ คืออัปเกรดออกมาโมเดลตัวละครทั้งคลาวทั้งตัวละครอื่นๆเนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากๆเลย ที่ผมชอบที่สุดก็คือตัวเนื้อเรื่องครับ คือเนื้อเรื่องของเกม Final Fantasy ภาค 7 Remake ก็จะเป็นความสนุกสนาน ความตื่นเต้น ความเศร้าผสมกับหลาย ๆ เรื่องราวที่จริง ๆ แล้วมันเหมือนกับว่าเราเคยสัมผัสมา แต่มันมีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการหักมุมในหลาย ๆ จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็เซฟิรอสนี่คือเป็นเหมือนกับตัวที่ตามติดคลาวนะครับ ที่คลาวนี่คือโดนตามติดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบเกมเลยนะครับ แล้วก็ตอนท้ายเกมนี่ก็บอกเลยว่าเซฟิรอสก็เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องราวของเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ 2 ตัวละครสุดน่ารักนะครับทีฟาแล้วก็แอริสนะครับ ต้องยอมรับเลยว่า เป็นตัวละครที่ทำให้เนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay เนี่ยดำเนินไปอย่างเพลินมากๆเลยนะครับ โดยผมก็ต้องขอยกให้ Final Fantasy ภาค 7 Remake เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีเสียงเพลงประกอบที่ดีมากๆเลยนะครับ คือการเอา เป็นหนึ่งความประทับใจนะครับ แล้วก็คิดว่า Final Fantasy ภาค 7 Remake ให้วนกลับมาเล่นอีกหลายรอบก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผม เกมใหม่ก็คือ Ghost of Tsushima นะครับ คือ Ghost of Tsushima เนี่ยผมได้ดูในตัวเกม trailer มาประมาณ 3-4 คลิปนะครับ ก็รู้สึกว่าเกมนี้มันน่าสนใจตรงที่เป็นเกม Samurai Open World นะครับ เป็นเกมที่เราสามารถลอบเร้นได้ เป็นซามูไรที่ต่อสู้ได้ แล้วก็ตัวเกมมีอุปกรณ์หลากหลายให้เราได้เล่นกันนะครับ แต่พอมาสัมผัสจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยโอ้โหมันสนุกมากๆนะครับ มันกลายเป็นว่า คือเขาค่อยๆไล่ระดับการเล่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ คือเขาจะค่อยๆสอนเรานะครับ ให้เราเล่นเป็นสายการโจมตีโลกท่วงท่าต่างๆ คือผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างอินแล้วก็ได้ feel ของซามูไร ที่ไปเผชิญหน้ากับชาวมองโกที่มันบุกเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ตัว gameplay เนี่ยคือมันทั้งค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ดีแบบ เราสามารถเล่นเป็นแบบลอบเร้นก็ได้ซามูไรก็ได้ แล้วก็ มันหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมก็มีระบบหลายๆอย่างที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็เรื่องของบรรยากาศในเกมนี่ก็ค่อนข้างโหดร้าย แล้วก็น่าสนใจตรงที่ เรานั้นก็ค่อยๆจัดการศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเน้นการโจมตีได้ใน skill หลายๆอย่างได้ อย่างเช่นธนูระเบิดนะครับ มี ลูกดอกอาบยาพิษเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนท่วงท่าอาวุธที่ผมรู้สึกว่า คือตัวเกม Ghost of Tsushima เนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการก้าวข้าม ระบบของเกมภาพกราฟิกได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ภาพกราฟิกสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็โหลดเร็วนะครับ ค่อนข้างไวด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีสถานที่ใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าคือทางทีมงานเขาใส่ใจกับเกาะซูชิมะจริงๆนะครับ เกมต่อไปนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกมากๆก็คือ Maneater ครับ <laughs> Maneater นี่คือผมไม่ได้คาดหวังเลยตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเกมแบบ เป็นฉลามไล่กัดอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกตรงที่มันมีความเพลินมากๆเหมือนกับอารมณ์เล่น Grand Theft Auto แบบใต้น้ำนะครับก็คือเหมือนกับตัวเกมมันก็ค่อยๆเพลิน ไปเรื่อยฮะค่อยๆจัดการศัตรูค่อยๆไปทำภารกิจไปทำ mission ต่างๆซึ่งมันก็จะเพลินมากๆตอนแรกผมก็ เล่นไปสักพักหนึ่งเอ้ย มันก็ไปเรื่อยๆเว้ยเราก็มีการอัปเกรด skill เรื่อยๆตัวละครฉลามเราก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ไปจัดการปลาตัวใหญ่ขึ้นได้ ใหญ่ขึ้นเสร็จแล้วก็ไปสามารถจัดการเรือใหญ่ได้อย่างเงี้ยซึ่งมันก็แบบมีระบบในเรื่องของตัวนักล่าด้วยคือพวกนักล่าตกปลาเนี่ยมันก็จะมีดาวในการล่าเราใช่ไหมสมมติเราไปทำร้ายคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะตามเอาคนในกองทัพเรือมาจัดการเราอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็สนุกดีนะครับสนุกเพลินๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมค่อนข้างเพลินแต่ว่าเนื้อเรื่องอาจจะพอธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าก็ ใช้ได้ถือว่าสนุกดีผมจะมาพูดถึงเกมที่จะมาหักมุมผมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Little Hope นะครับ Little Hope นี่คือผมก็คาดหวังกับค่ายสตูดิโอนี้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ต้องเป็นเกมสยองขวัญแน่ๆแต่ว่าพอมาจบจริงๆแล้วเนี่ยคือเนื้อเรื่องที่ผมตีความเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมรู้สึกว่า นี่คือเกมที่เปลี่ยนมุมมองในการ ดำเนินเนื้อเรื่องของเกมได้ดีมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเกมอย่าง Call of Duty Black Ops Cold War ที่เปลี่ยนเนื้อเรื่องได้อย่างหักมุมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ ทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้เนื้อเรื่องตอนท้ายเนี่ยค่อนข้างจะพลิกล็อกอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสองเกมหักมุมที่ผมชอบนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าเล่นกับเพื่อนก็สนุกนะครับแล้วก็เล่นคนเดียวก็สนุกนะครับแล้วก็เพลินๆด้วยก็คือ League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็ Valorant ด้วยนะครับคือทั้ง2เกมนี้ก็จะเป็นของค่าย Riot ใช่ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าคือทั้ง2เกมนะครับถึงมันจะเป็นเกม Free to Play แต่ว่าก็ยังคงใส่ใจในรายละเอียดทั้งตัวละครทั้ง gameplay skin แล้วก็ รูปแบบ gameplay ที่ค่อนข้าง balance นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงผมชอบ Valorant ตรงที่มันเป็นเกมที่ผสมผสาน skill ผสมกับ Counter Strike นะครับแล้วก็ตัวเกมมันค่อนข้างที่จะเน้นการเล่นที่แบบมีความกดดันนิดๆแต่ว่าก็ยังคงมีความสนุกตื่นเต้นอยู่นะครับยิ่งถ้าเรา สามารถจัดการศัตรูได้5คนนะครับใน ที่เราจัดเป็นเหลือแค่คนเดียวเนี่ยคือมันเป็นที่เจ๋งมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ตื่นเต้นลุ้นระทึกมากๆนะครับกับเกม Valorant นะครับ ต่อไปเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า เขาลงทุนมากๆนะครับในเรื่องของภาพกราฟิก gameplay อะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับเกมเกมหนึ่งก็ตามนะครับผมรู้สึกว่าเกมอย่าง Genshin Impact เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำกราฟิกออกมาได้สวยงาม gameplay ดีนะครับแล้วก็ตัวละครน่ารักนะครับเติมเยอะนะครับ <laughs> เติมเยอะอยู่นะครับถ้าพูดถึงเกมนี้นะครับก็ต้องยกให้เป็นหนึ่งในเกมมือถือที่ภาพกราฟิกสวยงามแล้ว สุดท้ายนะครับก็จะมาพูดถึงเกมที่รู้สึกว่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะไปได้มากกว่านี้นะครับก็คือ The Last of Us Part ที่2นะครับคือถ้าพูดถึงตัว gameplay ระบบการต่อสู้ระบบ craft ระบบของความกดดันหรือว่าการเผชิญในเรื่องเนี่ยผมว่า The Last of Us ผ่านนะครับ part ที่2ผ่านนะครับแต่ว่า ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในการที่เราจะได้ไปเล่นกับตัวละครอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่เล่นด้วยนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับแต่เกมต่อไปที่ผิดหวังนะครับก็คือ Watch Dogs Legion นะฮะ Watch Dogs Legion ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องแล้วก็คอนเซปต์ในตอนแรกที่ออกมาเนี่ยคือน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็บรรยากาศของลอนดอนก็ทำมาได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็มีบั๊กเยอะนะครับก็รู้สึกว่าตัวเกมมันมีระบบ ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับรู้สึกว่ามันยังขาดเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือว่าตอนที่ผม ขึ้นไปในรถอย่างเงี้ยอยู่ดีรถมันระเบิดเองครับซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะเศร้ามากๆเลยเพราะว่าตัวละครที่อุตส่าห์ปั้นมาอย่างเงี้ยคือตายต่อหน้าต่อตาแบบเราไม่ทำอะไรเลยอะแค่ขึ้นรถแล้วมันระเบิดทันทีเลยเพิ่งผมงงมากๆนะครับค่อนข้างงงเลยนะฮะผมโดนระเบิดมา 2-3 ครั้งก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันที่ตัวละครที่เราอุตส่าห์ปั้นมือมาตายนะครับ เกมต่อไป Marvel's Avengers นะครับMarvel Avengers เนี่ยคือผมก็ไม่ได้คาดหวังในช่วงแรกอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเกมรวมฮีโร่ที่เหมือนกับเกมทำจากหนังนะครับแต่ว่าจริงๆตัวเกมมันก็ดูมีการใช้ระบบ Micro Transaction ที่เยอะเกินไปคือการเติมเกมเติมเพชรเติมอะไรเงี้ยคือมันดูขายเกินไปอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าคนต้องเติมคนต้องไปอัปเกรดอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างที่จะทำให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะขายตัวละครขาย skin ขายอุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันมีการใช้เพชรใช้ craft อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่สมควรที่ต้องทำอย่างนั้นนะครับแค่ว่า พยายามให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่เล่นเนี่ยมันมีความ enjoy กันเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าโอเคกว่าไม่ควรที่จะใส่อะไรที่มันเยอะเกินไปนะครับอย่างเช่นการให้ผู้เล่นนั้นเนี่ยเติมเพชรเติมอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อัปเกรดลำบากทำให้คนเล่นก็รู้สึกว่ารู้สึกท้อฮะที่จะเล่นทำไมเล่นทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมที่ถือว่าผมว่าสอบผ่านนะครับก็คือ Resident Evil ภาคที่ 3 Remake นะครับ คือตัวเกม เนื้อเรื่องสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงตัว เนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยคือความสัมพันธ์ระหว่างจิลกับคาร์ลอสหรือว่านิโคลายแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยคือผมรู้สึกว่าภาคนี้เขาค่อนข้างใส่ใจมากกว่านะครับคือบทของภาคนี้ดีนะครับเนื้อเรื่องเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็ดูลุ้นระทึกตลอดเวลา แต่ว่าข้อเสียก็จะคือเนื้อเรื่องสั้นไปหน่อยนะครับอยากให้มีมากกว่านี้นะครับอยากให้เราได้เผชิญกับเหตุการณ์มากกว่านี้นะครับได้อาจจะยืดมากกว่านี้หน่อยก็ได้ แต่ว่าตัวเกมก็ทำออกมาได้กระชับฉับไวนะครับเพื่อที่จะมีการแยกขาย Resistance ไปอีกนะครับซึ่ง Resistance ก็ ช่วงแรกก็ดีนะครับแต่ว่าก็ผิดหวังนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าพูดถึง การกลับมาของจิลวาเลนไทน์ในครั้งนี้ก็ถือว่า ทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกดีใจแล้วนะครับผมแล้วก็ยอดขายดีด้วยนะครับสำหรับ Resident Evil ภาคที่ 3 Remake นะครับ ก็ถ้าจะให้คะแนนนะครับสำหรับ Game of the Year ในปีนี้สำหรับผมนะ Final Fantasy ภาค 7 Remake ครับผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ทำให้ผมเข้าอินกับเนื้อเรื่องมากๆเลยนะครับแล้วก็หักมุมมากๆนะครับแล้วก็ตัวละครที่เรารู้จักนะครับก็กลับมากันหมด แล้วก็ผมชอบตรงที่ เขามีการใส่เรื่องราวที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ gameplay ทำออกมาเพื่อใส่ใจทั้งคนที่เล่นในเวอร์ชั่นเก่านะครับกับคนใหม่ๆก็เล่นได้เหมือนกันก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดคือเพลงประกอบนะครับ คือ Final Fantasy 7 Remake ไม่รู้จะติอะไรมีแค่ quest เสริมที่มันดู ขาดกันเกินไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยัง ไป ผ่านผมว่าผ่านสำหรับปีนี้ สำหรับ Final Fantasy ภาค 7 Remake นะครับเกมอื่นๆก็ดีเหมือนกันนะครับมีหลายเกมที่ผมได้เล่นแต่ว่าก็ไม่ได้บอกไม่ได้พูดถึงนะครับก็มี Among Us Fall Guys อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกมเฮฮาปาร์ตี้ที่สนุกดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นระดับ Game of the Year นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น Final Fantasy ภาค 7 Remake นะครับปีแล้วเดาถูกไปแล้วไง Sekiro Shadows Die Twice ปีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคงติดตามกันมาแล้วก็เดี๋ยวปี 2021 ก็จะมาเจอกันอีกทีนึงในการพูดถึง Game of the Year ในใจผมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะซึ่งก็ขอบคุณทุกคนนะครับฝากไปกดไลค์ที่แฟนเพจด้วยนะแล้วก็ที่นี้ด้วยแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ Game of the Year ในปีนี้นะครับเพื่อนๆชอบเกมไหนเพื่อนๆชอบเกมอะไรนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม วันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ